สวัสดีครับอยู่ในเกม FC Mobile นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็น CM นะครับ Socrates นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ เก่งมากๆนะครับในโหมดของ Manager นะครับก็เลยนะครับซื้อตัวมานะครับ เป็นตัวเม็ดส้มนะครับเอามาทดสอบดูนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ก็จะเป็นนะครับตำนาน บราซิลนะครับ ที่ถือว่านะครับมีความแข็งแกร่งมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ คือนะครับตัวนี้นะครับมีความสามารถที่ถือว่านะครับเป็น ตัวที่ครบเครื่องนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ เวลาเล่นตำแหน่งนะครับจะเล่นนะครับ CM แล้วก็เป็น CM ได้ด้วยนะครับพลังงานนะครับ5ดาวนะครับสุดๆมากนะครับ ถ้าสกิล4ดาวก็ถือว่านะครับ ดีมากๆแล้วนะครับ ความสามารถนะครับที่เป็น แบบรวมๆนะครับฝีเท้านะครับก็ถือว่านะครับความเร็วพอได้นะครับ การยิงนะครับการจบสกอร์ถือว่านะครับยิงนอกกรอบอันตรายมากสำหรับตัวนี้นะครับ การจ่ายบอลนะครับดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจ่ายบอลดีสร้างสรรค์เกมดีนะครับการเลี้ยงบอลนะครับถือว่าได้นะครับ สภาพร่างกายนะครับก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มีความสูงนะครับแล้วก็น้ำหนักที่กำลังพอดีนะครับฝีเท้า 55 นะครับอันนี้ก็ ดีมากๆนะครับที่ผมอัพมานะครับสกิลนะครับผมอัพนะครับอัพยิงนะครับ เพื่อเอาเป็นตัวจบสกอร์เลยนะครับ ก็จะเป็นนะครับ ตัว Shadow Striker นะครับ แล้วก็มีเพิ่มจ่ายมีนิดหน่อยนะครับ ก็สกิลนะครับรวมๆนะครับฝีเท้าได้นะครับการจบสกอร์สูงมากๆนะครับ ถ้ามีโอกาสได้จบนะครับก็คือนะครับทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับฝีเท้าที่ใส่ อัพมาขนาดนี้นะครับ การส่งบอลนะครับ สกิลระดับนี้นะครับส่งบอลถือว่าดีนะครับ นานๆอาจจะมีนะครับจ่ายบอลผิดพลาดได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับเกมรับนะครับไม่ดีนะครับ แต่ว่าลูกโหม่งนะครับยังพอได้นะครับเพราะว่าตัวสูงนะครับ ร่างกายนะครับอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่านะครับแข็งแกร่งมากนะครับสำหรับนะครับ CM นะครับ ก็ร่างกายดีกว่าตำแหน่งปีกนะครับ สกิลนะครับก็ถือว่านะครับได้นะครับมี ฟรีคิกนะครับส่งพลังเหนือชั้นนะครับ ยิงนะครับยิงประตูนะครับยิงไกลได้ดีนะครับ ไซก้อยได้นะครับก็ถ้าใครถนัดนะครับตัวนี้ก็คือตัวอันตรายเลยนะครับ คู่ต่อสู้ก็อาจจะ สู้ลำบากหน่อยนะครับมาในระบบวันนี้ก็ เป็น 433 Attack นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับตัวผู้เล่นก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ระบบนะครับที่เอามาเล่นนะครับช่วงนี้นะครับ ทดสอบหลายอย่างนะครับก็มาอยู่ที่เวอร์2นะครับ World Class 2นะครับแต่ว่านะครับ คู่ต่อสู้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเจอตำนานบ่อยนะครับ เจอตำนาน1เจออะไรบ่อยนะครับเพราะว่านะครับ แต้มเรตติ้งผมมันสูงนะครับก็เลยเจอประจำนะครับไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เซตอยู่ประมาณนี้นะครับ เน้นเกมรุกไปเลยนะครับไม่มีอะไรมากที่ตัวเกมเขาทำมานะครับ ก็มาดูในเกมนะครับว่าการทำงานจะได้ขนาดไหนนะครับสำหรับที่ผมไปลองมาแล้วนะครับคือการทำงานดีมากๆนะครับ คู่ต่อสู้นะครับตำนาน3นะครับ เรตติ้งนะครับ462นะครับผม430นะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับเวลาเจอกันนะครับ ปกตินะครับเจอตำนานนะครับ321นะครับปกตินะครับ ตัวที่เขาใช้นะครับอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่านะครับ เวลาอัพมันมีผลนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็ระบบที่ผมใช้นะครับอาจจะ เกมรับไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็จะไปเพิ่มตัวเกมรุกนะครับ นี่นะครับได้บอลมาจ่ายทันทีนะครับ จะวิ่งไปทางปีกขวานะครับ วิ่งไปรอเลยนะครับ นี่นะครับยิงพวกยิงนอกกรอบนะครับดีนะครับ ก็ถือว่านะครับมาปั่นป่วนได้นะครับสำหรับ Socrates นะครับดูจังหวะนะครับ ที่เขาจะยิงนะครับตัวนี้นะครับดึง ตัวนิดหน่อยนะครับแต่ว่านะครับ ในกรอบก็มีตัวเยอะนะครับแต่ยิงได้นะครับ การจ่ายบอลนะครับ มันจะต่างจากตัวอื่นนะครับที่จ่ายนะครับเพราะว่าเป็น playmaker ที่จ่ายบอลดีนะครับ แบบนี้นะครับน่าจะเละนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดตัว แรกเอานะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำนะครับกิจตรงนั้นก็ว่าจะทำอยู่นะครับแต่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับถ้าหลุดมานะครับก็เละนะครับก็แผนนี้มัน เป็นเกมรุกนะครับก็คือนะครับมันจะ บุกเยอะนะครับ แล้วก็เกมรับจะรั่วนะครับ ก็อินเทอร์เน็ตนะครับ มันมีปัญหานิดๆนะครับช่วงนี้นะครับ นี่นะครับถ้าหลุดนะครับเอาไม่อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าลูกเปิดนะครับไม่ค่อยได้กินนะครับ คู่ต่อสู้กินไม่ได้นะครับตัวอาริซอนก็ยังดีอยู่นะครับ นี่นะครับยิงนอกกรอบแบบนี้นะไม่ค่อยพลาดนะครับ ตัวแอกนองเดสนะครับตัวนี้ก็เป็นแบ็กซ้ายที่ถือว่านะครับ เป็น meta ในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าแบ็กขวานะครับผมอยากได้ตัวฮาคิมี่นะครับแต่ว่าช่วงนี้หายไปเลยนะครับ จบครึ่งแรกนะครับ โดน2ประตูนะครับ แต่ว่านะครับมันก็ถือว่าพอได้นะครับ คะแนนยังไม่เยอะเลยนะครับ เหมือนจะ รับบอลลำบากนะครับเจอคู่ต่อสู้แบบนี้นะครับ นี่นะครับมัน เอาคู่ต่อสู้ไม่ค่อยอยู่นะครับ ขอเปลี่ยนนะครับตัวลุกนะครับ นี่นะครับ รับบอลกันลำบากมากนะครับ ขึ้นเกมไม่ได้เลยนะครับ โดนไป2ลูกแล้วนะครับจุดตัวนี้อันตรายนี่ ยิงนอกกรอบดีนะครับเนี่ย นี่ครับยังยิงได้นะครับ ตัว Socrates นะครับคือยังบุกไม่ได้นะครับเกมนี้นะครับ ก็น่าจะต่ออีกเกมนะครับให้ดูนะครับ เกมนี้นะครับน่าจะได้ปล่อยไปก่อนนะครับเพราะว่า เหมือนสู้ไม่ได้นะครับเหมือนตัวนะครับเบลลิงแฮมมันหมุนได้นะครับหมุนยิงนะครับ ก็ไม่เคยเจอนะครับกรณีแบบนี้เหมือนล็อกผลกันนะครับก็ช่วยไม่ได้นะครับ นี่นะครับใครยิงก็เข้านะครับ เหมือน เล่นแบบนี้มันเล่นลำบากนะครับ จบเกมนะครับเละนะครับเกมนี้นะครับ ปกติผมจะมีกลางตัวรับ1ตัวนะครับแต่ว่านะครับ รีวิวกลางลุกนะครับ รีวิวตัวลุกเลยไม่มีตัวรับนะครับนี่ครับ คู่ต่อสู้ก็คืออันตรายมากๆนะครับ เกมนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอเซตนะครับแท็กติกนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ น่าจะเหมือนเกมลุกนั่นนะครับแต่ว่านะครับปรับแบบนี้นะครับ เกมลุกจริงนะครับเป็น 2122 นะครับเกมรับก็ ผมใส่ไปนะครับเซ็กล้ำหน้าไปเลยนะครับ กดดันนะครับ ระยะห่าง ถ้า 433 ใส่ Attack นะครับก็กดดันสูงเพิ่มตรงนี้มานะครับก้าวร้าวใส่เข้ามาเต็มเลยนะครับ เพิ่มระยะเข้ามานะครับเช็คล้ำหน้าไปนะครับ ที่จริงนะครับก็ถ้าเล่นเกมรับมันก็สนุกดีนะครับแต่มันยิงน้อยนะครับก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะครับ เลยเอาตัวลุกแบบต่างๆมาลองดูนะครับ คนนี้นะครับน่าจะ พลังไม่ต่างกันมากนะครับพอสู้กันได้นะครับ ตัวฟรีเยอะนะครับมานะครับ ตัวฟรีก็อันตรายนะครับ ชอนก็อันตรายนะครับ มาดูนะครับ เกมนี้นะครับต่างนะครับจากรอบที่แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวได้จ่ายนะครับนี่ครับ ยิงนะครับนอกกรอบก็เข้านะครับนี่ครับอันตรายไหมนะครับ บอกแล้วนะครับคือนะครับตัวมันดีนะครับ ถ้าได้บุกนะครับนี่ครับ ใครจะไปยิงตรงนั้นเข้านะครับเนี่ยน้อยตัวมากนะครับยิงแบบนี้เข้านะครับ เกมเริ่มมานะครับเกมนี้นะครับ ก็นี่ครับ เวลาเกมมันดีนะครับ มันก็จะต่างนะครับ คู่ต่อสู้เปิดมายังไงก็ นี่นะครับ ถ้าไม่โดนยิงนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ ไม่ได้ประตูนะครับ ส่วนมากนะครับ เตะมุมก็ เคลียร์ได้นะครับ นี่ครับ รอดมาได้นะครับ เอานะครับ เกมลุกตึงๆนะครับ ก็ยับซ้ำตัวนั้นนะครับ ก็ถือว่าได้นะครับ ตัวเล่นะครับ อันตรายทุกร่างนะครับ ก็เน็ตมีปัญหานะครับ นิดๆนะครับ นี่ ปัดไปได้นะครับ เกือบได้ประตูนะครับ เหมือนเน็ตมันจะไม่เสถียรนะครับ คู่ต่อสู้เหมือนเน็ตแดงไปนะครับ คู่ต่อสู้ออกไปแล้วนะครับ ผมก็เน็ตไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ รับบอลมาจ่ายได้เร็วมากนะครับ ถ้ามีตัวนะครับ พักบอลให้นะครับ น่าจะได้ยิงเยอะกว่านี้นะครับ ไอ้ตัวนะครับ Socrates ยิงแถว2นะครับ ดีมากๆนะครับ ตัวก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เอาเจลาดลงมานะครับ นี่นะครับ จ่ายบอลมานะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเปิดโยนมานะครับ ผู้รักษาประตูเอาได้นะครับ สบายมากนะครับ Socrates ยังไม่เติมนะครับ ยังจะเหมือนแดนกลางนะครับ แต่ก็อันตรายนะครับ รอเก็บแถว2ได้ดีนะครับ นี่ครับ รับบอลจ่ายนะครับ จะเหมือนตัวทำเกมอยู่บางจังหวะนะครับ แต่ว่านะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะ ยิงนอกกรอบนะครับ หรือไม่ก็เข้าไปทำจังหวะยิงนะครับ อันตรายนะครับตัวนี้นะครับ คือเหมือนตัวนะครับสร้างสรรค์เกมนะครับ แต่ว่านะครับ บางจังหวะนะครับ ก็จะยิงได้ดีมากๆนะครับ ก็เน็ตน่าจะเริ่มไม่ไหวนะครับ น่าจะ รีวิวนะครับ ประมาณ 2 รอบนี้แหละนะครับ นี่นะครับได้บอลนะครับ จะเลือกจ่ายบอลนะครับ ที่พอจะ ทำให้ตัวนะครับ ตัวรุกเติมขึ้นมามันจะง่ายนะครับ นี่นะครับได้อีกประตูนะครับ การยิงนอกกรอบแบบนี้นะครับ มันทำให้นะครับ มีโอกาสชนะเยอะนะครับ นี่นะครับ จบสกอร์นะครับ จบด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ ก็ ดูผลงานนะครับ Socrates นะครับ ก็คือนะครับ ถ้ามีตัวทำจังหวะให้นะครับ การยิงนอกกรอบนะครับ ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จ่ายบอลนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นตัวทำเกมที่เล่นได้ดีนะครับ เบคแฮมนะครับ ยิง 1จ่าย 1นะครับ จ่ายให้ Socrates ยิงนะครับ Socrates นะครับ ยิงนะครับ ยิง 1 ครั้งนะครับ ได้ 1 ประตูนะครับ จ่ายบอลนะครับ 4 รอบนะครับ จ่ายแบบ key pass นะครับ จ่ายพาสไปนะครับ 4 ครั้งนะครับ ถือว่านะครับเข้าเป้าเต็มนะครับ ก็ไม่ค่อยมีตัดบอลนะครับ แต่การทำประตูนะครับคือดีมากๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับสำหรับ Socrates นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ